สวัสดีครับชาวไซก้อยทุกท่านครับกลับมาเจอกับผมต้าร์ ล่าเป้าท่านี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลวันละสามคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้นะครับแล้วก็เหมือนเดิมตรงนี้ขอบคุณสำหรับพักยกเจ็ดสิบเจ็ดด้วยนะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้สามคู่มาจากสามรายการเลยครับเดี๋ยวคู่แรกอยู่ในเอเชียกันก่อนเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับไปดูเอเชียนคัพกลุ่ม บี กันครับวันนี้ซีเรียครับทีมอันดับสองของกลุ่มวันนี้จะเปิดอ่ะวันนี้จะเจอกับทางออสเตรเลียทีมจ่าฝูงของกลุ่มนะครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดย้อนไปถึงปี สองพันสิบเก้า เป็นออสเตรเลียเอาชนะ สามประตูต่อสองนะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับซีเรียชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งนะครับเกมล่าสุดก็เสมอกับทางอุซเบกิสถานมา ศูนย์ศูนย์ ครับส่วนทางออสเตรเลียชนะห้าเกมรวดเลยครับเกมล่าสุดก็ชนะอินเดียมาสองประตูต่อศูนย์ในเกมแรกนะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับซีเรียนี้ตรงกลางจะเป็นทางจาริลอีเลียสนะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางโอมาคริบินครับส่วนทางออสเตรเลียตรงกลางไรลี่แม็กกรีนะฮะและหน้าเป้าจะเป็นทางมิเชลดุกตัวเก่งของเขาครับก็ต้องบอกว่าซีเรียเปิดเกมแรกมาแบบจืดเจ้าชืดชืดเลยนะครับแต่ว่า เกมอ่ะผมมองว่าวันนี้ซีเรียดูเป็นรองแน่ๆแต่น่าจะคุ้นเคยสภาพอากาศมากกว่าแล้วซีเรียค่อนข้างจะเป็นบอลที่เคี่ยวนะครับแพ้ค่อนข้างยากต้องมาเจอออสเตรเลียที่ตรงข้ามนะครับเกมแรกเปิดหัวสวยงามครับแต่ว่าใช้โอกาสค่อนข้างจะเปลืองในการเจอกับอินเดียเกมรุกไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับแล้วก็ผลงานดีก็จริงแต่ว่าเวลาเจอของเหนียวๆเนี่ยหืดขึ้นคอตลอดเพราะฉะนั้นผมมองว่าในออสเตรเลียชนะชนะแน่ครับแต่มองว่าเต็มที่ผมมองว่าได้แค่เฉือนครับผมมองออสเตรเลียจะเอาชนะซีเรียได้สองประตูต่อหนึ่งครับคู่ที่สองเราไปที่อิตาลีซุปเปอร์คัพรอบรองชนะเลิศที่ซาอุดิอาระเบียนะฮะซาอุนี่จัดบอลหลายรายการติดเหลือเกินนะครับในเวลาตีสองครับนาโปลีครับในฐานะแชมป์กัลโช่เซเรียอาครับวันนี้จะเจอกับทางฟิออเรนติน่ารองแชมป์โคปาอิตาเลียนะครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นฟิออเรนติน่าเอาชนะสามประตูต่อหนึ่งครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับ นาโปลีชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามครับเกมล่าสุดเอาชนะซาแลนิตาน่ามาสองประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางฟิออเรนติน่าชนะสองเสมอสามไม่มีแพ้เลยนะครับเกมล่าสุดก็เสมอทางอูดิเนเซ่มาสองประตูต่อสองครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับนาโปลีตรงกลางจะมีทางเปียเตอร์ซิลินสกี้นะฮะและหน้าเป้าจะเป็นทางจาโกโมรัสปาโดรีครับส่วนทางฟิออเรนติน่าตรงกลางจะมีทางจาโคโมโบโนเวนตูรานะฮะและหน้าเป้าจะเป็นทางลูคัสเบลทรานครับ ก็ต้องบอกว่านาโปลีขาดตัวหลักไปบานเลยนะครับเพราะว่าทีมเขาในใช้นักเตะจากทั้งในแอฟริกันค่อนข้างเยอะก็เลยเสียไปให้กับนักเตะที่เล่นให้กับแอฟริกันเนชั่นคัพแล้วนะครับแถมซีซั่นนี้ไม่เหลือฟอร์มแชมป์ลีกเลยฮะเพราะว่าแกว่งไปแกว่งมาไม่เหมือนไม่น่ากลัวเหมือนซีซั่นก่อนเลยต้องมาเจอฟิออเรนติน่าที่ระบบทีมตอนนี้ผมมองว่าดีดีกว่าชัดเจนนะครับทีมเวิร์กนะครับทีเด็ดทีขาดในเกมรุกก็ดูดุดันกว่าเพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้ผมมองว่าคู่นี้จะสู้กันสนุกแล้วแต่สุดท้ายผมมองว่าจะเป็นฟิออเรนติน่าที่จะเชือด เอาชนะนาโปลีแบบสุดมันสามประตูต่อสองครับคู่สุดท้ายไปที่โคปาเดเรรอบสิบหกทีมสุดท้ายที่สเปนนะครับในเวลาตีสามครึ่งไปดูแอตเลติโกมาดริดครับเจ้าบ้านครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางเรอัลมาดริดครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเสมอกันที่ซาอุมานะครับ สามสาม ก่อนที่ตราหมีจะไปแพ้ในช่วงต่อเวลานะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับแอตเลติโกมาดริดชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดก็เสมอทางเรอัลมาดริดมาอย่างที่บอกเมื่อกี้ สามสาม นะครับส่วนทางเรอัลมาดริดเนี่ยชนะสี่เสมอหนึ่งครับเกมล่าสุดก็ ในซุปเปอร์คัพในก็เอาชนะทางบาร์เซโลนามา สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับไปดูกันที่ ห้า เกมหลังไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับแอตเลติโกมาดริดตรงนี้ตรงกลางจะมีทางซาอูนิเกสนะครับโดยเกมรุกจะมีทางอองตงกรีสมันครับส่วนทางเรอัลมาดริดตรงกลางจูดเบลลิงแฮมนะฮะและหน้าเป้าจะเป็นทางโรดิโก้ครับก็ต้องบอกแอตเลติโกมาดริดเจอกับเกมล่าเจอกันเกมล่าสุดก็สู้ได้ดีมากนะครับที่ซาอุนะครับแล้วพวกเขาในเวลาเล่นในบ้านเนี่ยหายห่วงนะครับชนะ สิบสอง จาก สิบสาม เกมล่าสุดต้องบอกแข็งแกร่งมากในบ้านต้องมาเจอกับมาดริดที่ต้องบอกว่าร่างกายเป็นรองแน่นอนครับเพราะเพิ่งบู๊กับทางบาร์ซ่ามาแล้วก็ได้พักไม่ถึง สาม วันก่อนที่จะเล่นเกมนี้นะครับสถิติมาที่สนามเนี่ยเนี่ยมาที่วานตาเนี่ยก็ชนะได้แค่เกมเดียวจาก สี่ เกมหลังสุดเพราะฉะนั้นดูเหมือนแพ้ทางกับมาดริดเวลาสนามนี้ผมมองว่า เกมแบบเนี้ยซิเมโอเน่มักจะ กระตุ้นให้ลูกทีมแล้วก็ทำได้ดีเสมอในเวลาเล่นเกมใหญ่ๆเพราะฉะนั้นผมมองว่าเนี่ยแอตเลติโกมาดริดจะเบียดได้นะครับด้วยการเอาชนะเรอัลมาดริดหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ สรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับที่เอเชียนคัพกับซีเรียครับจะแพ้ออสเตรเลีย หนึ่งสอง ครับคู่ที่สองอิตาลีซุปเปอร์คัพนะครับที่ซาอุนาโปลีจะแพ้ฟิออเรนติน่า สองสาม และคู่สุดท้ายโกปาเดเรที่สเปนในรอบ สิบหก ทีมแอตเลติโกมาดริดจะเอาชนะเรอัลมาดริดหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ